โอเคกราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับผม nine-sai-free ผมจะมาสอนใช้ฟีเจอร์ฟีเจอร์หนึ่งนะอือฮึ ก็ทุกคนเห็นรูปตรงนี้ไหม นั่นแหละครับกดไปหนึ่งครั้ง น่าก็จะมีแมวออกมา และใช่ครับ ตอนนี้คุณได้ทำการปลดล็อกผลโมจิตื่นครบทุก skill ของแมวแล้วอือฮึ ถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นทุกคนรู้ดีนะ เป็นไงทุกคน ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผม นี่มีหลายตัวนะ ส่วนเวลาแบบถ้าเราแบบไม่อยากเล่นอันนี้แล้วเราก็แค่กดตรงรูปกากบาทตรงนี้นะครับผม เป็นไง ผมบอกเลยเอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะง่ายๆดี